ระบบบ้านสวนหรือที่อยู่อาศัย เราสามารถมีคฤหาสน์บ้านแสนสวย และตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ได้ สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Draconia Saga สำหรับเกม Draconia Saga จะเปิดให้บริการในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้แล้ว อย่าลืมมาลงทะเบียนล่วงหน้า ยกก๊วนชวนเพื่อนไปล่ามังกรกัน มาลงทะเบียนล่วงหน้ากันเยอะๆนะครับ ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปสำหรับระบบบ้านหรือสวน เขาก็จะอยู่ที่เมนูสวนตรงนี้ เราสามารถเลือกโซนที่อยู่อาศัย จะเลือกตามชุมชนที่แนะนำก็ได้ แต่โดยหลักๆแล้วเขาก็จะมีคฤหาสน์อยู่ที่ แปด หลัง และบ้านธรรมดาอีก ยี่สิบสี่ หลังด้วยกัน ถ้าเราอยากได้โซนบ้านหลังใหญ่ เราก็ต้องดูก่อนว่าที่นั้นมีคนอยู่หรือเปล่า ถ้ายังไม่มีคนอยู่เขาก็จะขึ้นป้ายแบบนี้นะครับ ที่สำคัญไปกว่านั้น ในกรณีที่เราไม่ได้ล็อกอินเป็นเวลานานคฤหาสน์ของเราก็จะถูกยึดคืน เขาก็จะมีข้อมูลเจ้าของอยู่ โดยในระบบบ้านสวน เขาก็จะมีข้อมูลระดับเลเวลของบ้าน เราสามารถอัปเกรดเพิ่มเติมได้ แต่ต้องใช้เงินนะ ซึ่งเงินก็หาได้จากนักล่าสมบัติบททดสอบของวิทยาลัย ออกสำรวจด้วยพาหนะ หรือจะเป็นร้านค้าทอง เราก็กดซองอั่งเปาแบบนี้นะครับ แล้วก็กดใช้งาน เพียงเท่านี้ก็จะได้รับเป็นเงินแล้ว ในกรณีที่ไม่พอ เราก็อาจจะซื้อเพิ่ม เพียงเท่านี้เงินก็จะพอแล้ว แต่ในการอัปเกรดเลเวลของบ้านสวนต้องมีระดับ อี พี ถึงตามที่เขากำหนดด้วยนะ ซึ่ง อี พี พวกนี้นะครับก็จะได้รับจากชีวิตประจำวันในบ้านสวน เขาให้เราไปทำ quest นั่นเอง มีตั้งแต่ขอพรที่บ่อน้ำอ่ะเราก็กดไป พอมาถึงบ่อน้ำเราก็กดขอพรแบบนี้นะครับ ก็เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆ หลังจากขอพรปุ๊บได้เป็นเหรียญจิตรกร แล้วก็จะมีขวานเหล็กอีกด้วยนะ ต้องบอกว่าของแต่ละอย่างเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีนั่งในสวน เดี๋ยวนะ เราเข้ามาสู่ในคฤหาสน์แล้ว เดี๋ยวหาเก้าอี้ก่อน อันนี้ยังไม่ได้ทำการตกแต่งนะครับ ขอลองนั่งสักนิดนึงแล้วกันนะครับ เอ้าเฟอร์นิเจอร์ ความทนทานต่ำ เขามีให้เราซ่อมเฟอร์นิเจอร์ด้วยนะครับ อย่างนี้ การซ่อมเนี่ยก็จะใช้เป็นก้อนเหล็ก แล้วก็เหรียญบ้านสวน หลังจากที่เราซ่อมเสร็จเรียบร้อย ก็จะสามารถนั่งได้แบบนี้นั่นเอง แล้วก็กลับเข้ามาที่เมนูบ้านสวนนะครับ โดยนอกจาก อี พี ที่เราจะได้รับแล้ว เรายังได้รับเหรียญบ้านสวน เอาไปทำได้หลายอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นอัปเกรดเลเวลของบ้านสวน และเขายังมีร้านค้าบ้านสวน ที่เอาไว้ซื้อเฟอร์นิเจอร์เพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นตู้ไปรษณีย์ เตียงแบบเรียบง่าย เครื่องกาชา รั้วก็ยังสามารถซื้อได้ พวกนี้ก็จะใช้หมดเลยนะครับสำหรับเหรียญบ้านสวน ในเมนูข้อมูลยังมีในส่วนของการตั้งค่าการเข้าถึง เราจะให้ใครมีสิทธิ์การเข้าถึงบ้าง เราเลือกเซตได้นะครับ จะเป็นเฉพาะแค่เพื่อน หรือเฉพาะกองกำลังรบคนที่ผ่านไปผ่านมาก็ได้ และก็เลือกในส่วนของการโต้ตอบติ๊กได้เหมือนกัน เมนูถัดมานะครับนั่นก็คือบ้าน เราสามารถเช็คโกดังบ้านสวน ในนี้ก็จะเก็บรวบรวมเฟอร์นิเจอร์ เมล็ดพันธุ์ และดอกไม้ โดยเฟอร์นิเจอร์นะครับ ถ้าไหนมีค่าความคงทานน้อย เราก็กดซ่อมจากตรงนี้ได้เลย แต่ละอันก็จะใช้วัตถุดิบไม่เหมือนกันนะครับ อย่างนี้ก็จะใช้เหล็กอุกกาบาตเป็นไอเทมอเนกประสงค์ ก็กดซ่อมไปนะครับ หรือว่าเราจะทำการแยกย่อยก็ได้ เขาจะมีย่อยเฟอร์นิเจอร์ด้วยนะ เผื่อเราไม่อยากซ่อม เราขี้เกียจซ่อมแล้ว นอกจากนี้เรายังดูภาพรวมของเฟอร์นิเจอร์ มีทั้งตั้งแต่ที่เราวางไว้เรียบร้อยแล้ว และยังไม่ได้วาง ยังไม่ได้วางเนี่ยก็จะอยู่ที่โกดังของเฟอร์นิเจอร์นี่แหละ แต่ถ้าวางแล้วเขาก็จะอยู่ในคฤหาสน์หรือปราสาทที่เราอยู่ เราจะย่อยทีละมากๆ หรือว่าจะซ่อมทีเดียวก็ได้ เลือกได้หมด ถ้าของไม่พอเราก็ไปซื้อ หาได้จากการค้าของผู้เล่นแลกเปลี่ยนบ้านสวน พวกนี้ครับก็จะสามารถแลกได้นะ โดยวัตถุดิบที่ใช้นะครับก็จะมีตั้งแต่ท่อนไม้สน บวกเหรียญบ้านสวนก็จะแลกก้อนเหล็กได้ หรือว่าก้อนเหล็กบวกเหรียญบ้านสวน ก็จะแลกเป็นท่อนไม้สน สลับแลกแบบนี้ ขาดวัตถุดิบชิ้นไหนก็เลือกแลกอันนั้น ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเมนู ภาพรวมโบนัสค่า status ถามว่าตรงนี้บวกอะไรมั่ง เขาจะช่วยเพิ่มความเก่งให้เราด้วยนะ เราจะได้เป็นค่า status แบบพิเศษ อย่างเช่น Max เอส พี บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ความสวยงาม สี่สิบสาม โบนัสการชนะทุกคลาสบวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มีการต้านทานทุกคลาสบวก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ และการชนะทาง พี วี อี บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ความต้านทาน พี วี อี บวก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในกรณีที่เราขอพรทุกๆวัน ก็ยังสามารถลุ้นของรางวัลอธิษฐานจากระดับเลเวลของบ่อน้ำ อย่างตอนนี้เลเวลของบ่อน้ำอยู่ที่เลเวลสาม ก็มีโอกาสที่ได้รับทั้งขวานเหล็กขวานเงิน หรือจะเป็นขวานทอง แล้วก็จะมีเหรียญสุนัขชิบะ เหรียญอื่นๆอีกมากมายนะครับ นอกจากนี้ในกรณีที่เราจะจัดปาร์ตี้เต้นรำเขาจะใช้บัตรเชิญปาร์ตี้เต้นรำหกใบเพื่อจัดปาร์ตี้เต้นรำและเรายังสามารถเชิญแขกมาบ้านได้สูงสุดถึงหกคนด้วยกัน นอกจากนี้ถ้าเราใช้บัตรแบบพิเศษเพื่อจัดปาร์ตี้เต้นรำแบบพิเศษของรางวัลที่เราจะได้รับเนี่ยก็จะเยอะมากยิ่งขึ้นนะครับ เราสามารถเลือกจัดได้เลย ว่าเราจะจัดแบบธรรมดาหรือจัดแบบพิเศษแต่ต้องมีเพื่อนด้วยนะ แล้วก็กดทำการเชิญไปนะครับ ในส่วนของชุมชน อันนี้ก็จะเป็นสถานที่ที่เราอยู่ ถ้าเราอยากไปดูชุมชนอื่นๆ ก็กดตรวจดูนะครับ ในหน้าต่างเมนูนี้เขาก็จะมีนักสะสมเหรียญที่ระลึก และยังโพสต์คำขอสิทธิ์รวมถึงยังส่งได้ ถ้าเหรียญเราครบเราก็จะสามารถรับของรางวัลเป็นถุงรางวัลนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นในเมนูบ้านสวนเขายังมีโหมดเมนูต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสูตรอาหารแสนอร่อย ประดิษฐ์เฟอร์นิเจอร์ ทำฟาร์มในสวน และหาจุดตกปลา สูตรอาหารแสนอร่อย สูตรอาหารแต่ละอย่างเนี่ยจะใช้วัตถุดิบไม่เหมือนกัน มีตั้งแต่ก้อนเนื้อ หน่อไม้ ผักสด ถ้าเรามีสามอย่างนี้ เราก็จะสามารถทำสตูเนื้อแดง แล้วให้เราเลือกในส่วนของขั้นตอนการทำเพื่อเพิ่มโอกาสการสำเร็จมากยิ่งขึ้น แต่ละอันพวกนี้ก็จะมีแต้มอาหารด้วยนะครับ แล้วก็โอกาสสำเร็จบอกอยู่ อย่างการควบคุมอุณหภูมิ โอกาสสำเร็จจะบวกเก้าสำหรับการทำอาหารอันนี้ เราจะได้แต้มทำอาหาร สิบสอง เปิดการคุมอุณหภูมิ ไม่เกิดขึ้นพร้อมกับการก่อไฟ การถนอมโอกาสสำเร็จบวกสิบหก แต้มอาหารศูนย์ เมื่ออยู่ภายใต้การคุมอุณหภูมิโอกาสสำเร็จบวกสี่ เช็คเช่นเดียวกับการตุ๋นนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองผลิตให้ดูแล้วกันเนาะ ผลิตสักหนึ่งนะครับ แบบนี้ทำการคราฟเราได้รับ อี พี ด้วยนะ และนี่ก็จะเป็นของที่เราได้มา สตูเนื้อแดง บวกเดฟ ยี่สิบสาม เป็นเวลา สิบ นาที แคลอรี่ หกร้อยห้าสิบ แม่มีแคลอรี่อาหารด้วย อาหารบางชนิดก็ต้องมีสูตรอาหารก่อนนะครับ เราจะได้รับจากการตรวจคฤหาสน์ในนครหลวงแห่งการล่า ยิ่งขั้นสูงขึ้นก็จะใช้วัตถุดิบที่มากขึ้น และตำราที่มีระดับที่สูงมากขึ้นนะครับ ฉะนั้นเมนูการทำอาหารเนี่ย ถ้าอยากให้ตัวละครได้ buff แบบเทพๆ buff แบบโหดๆ ก็ต้องมาเก็บเลเวลระดับทำอาหารก่อน แล้วก็ไปเลือกเทคนิคการทำอาหาร ซึ่งเทคนิคการทำอาหารนะครับเขามีหลากหลายอย่างมาก มีการควบคุมอุณหภูมิ การหมัก การอบ การบ่ม และอื่นๆอีกมากมาย กรรมวิธีพวกนี้นะครับก็ต้องใช้สูตรหรือเทคนิคเพื่อทำอาหารด้วยนะ นอกจากนี้เรายังสามารถดูกระเป๋าได้นะครับว่าในนี้เรามีวัตถุดิบอะไรบ้าง หรือจะเรียงให้สวยงาม ฉะนั้นเราต้องไปตกปลา ล่าสัตว์ เล่นกิจกรรมอื่นๆ แล้วก็ซื้อ ในส่วนของการประดิษฐ์เฟอร์นิเจอร์ ยิ่งเราผลิตเยอะเลเวลของช่างไม้ฝีมือก็จะมีเพิ่มขึ้น เราก็จะสามารถสร้างเฟอร์นิเจอร์ได้สวยมากยิ่งขึ้นนะครับเขาก็จะมีเยอะมากขึ้น มียันสีม่วงสีทอง พวกเฟอร์นิเจอร์หลังๆอะพวกค่าความสบาย ค่าความสวยงามสไตล์ และดีไซน์ก็จะสวยมากยิ่งขึ้นด้วย แต่เราต้องมีเลเวลสูงมากขึ้นก่อนนะ ในส่วนของการผลิตเฟอร์นิเจอร์เขาก็ต้องมีวัตถุดิบที่เขาต้องการ ของบางอย่างเนี่ยสามารถซื้อได้จากร้านค้าบ้านสวน บางอย่างเราอาจจะต้องไปทำการค้าขายกับผู้เล่นนะครับ เพราะว่าเขาก็จะมีขายอยู่ โดยใช้เหรียญทองในการซื้อนะ เนี่ยพวกวัตถุดิบทำอาหารพวกนี้ก็สามารถซื้อได้เหมือนกัน ในส่วนของเมนูการทำสวน ถ้าเราเป็นเกษตรกรมือใหม่ ก็จะสามารถปลูกพวกดอกไม้ ดอกกุหลาบ กุหลาบแดง เดซี่สีเหลืองนะครับ เดซี่ขาว เดซี่ม่วง แล้วก็จะมีแครอทจิ๋ว มีข้าวโพดจิ๋ว มีฟักทองจิ๋วนะครับ ถ้าเกษตรเลเวลสอง ของที่ปลูกได้ก็จะเยอะมากยิ่งขึ้น เช่นเช่นเดียวกันถ้า สาม สี่นะ แต่เราต้องปลูกไล่ตั้งแต่เลเวลหนึ่งมาก่อนนะครับ วิธีการปลูกก็กดปลูกเลย เขาก็จะพามาที่สวนอยู่ตรงหน้าบ้านนะครับ ตรงนี้เราก็กดที่สวนทำการหว่านเมล็ด เลือกเมล็ดที่เราจะทำการปลูก แต่บางอย่างเราก็ต้องซื้อก่อนนะครับ จากร้านค้าสวน อย่างเช่นเมล็ดเดซี่สีเหลือง ผมก็ทำการปลูกไป โดยเขาก็จะมี stamina ด้วย แล้วก็ระยะเวลาในการเติบโตของดอกไม้ชนิดนี้ก็จะมีบอกอยู่ อย่างพวกนี้ก็จะอยู่ประมาณ หก ชั่วโมง ในกรณีที่เราอยากจะปลูกหลายๆอย่าง เลเวลของบ้านสวนเนี่ยก็จะต้องเพิ่มขึ้นก่อนนะครับ เขาก็จะปลดช่องให้เราปลูกมากยิ่งขึ้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมทำการปลูกไปเรื่อยๆก่อนนะครับ แบบนี้ ในส่วนนี้เราสามารถกดดูแลได้นะครับ หรือดูแลด่วนได้ ส่วนที่เหลือเราก็แค่มารอเวลาแล้วก็ทำการเก็บเกี่ยว เพื่อเราจะได้วัตถุดิบและเอาไปลงขายตลาด การทำสวนถือว่าเป็นหนึ่งสิ่งที่เราต้องทำทุกๆวันไม่ควรพลาด เพราะไม่งั้นเราจะไม่มีวัตถุดิบไปต่อยอดอันอื่นๆ เมนูถัดมานั่นก็คือการหาจุดตกปลา จุดตกปลาเนี่ยเขาก็จะมีระดับเลเวลตามจุดที่เราต้องการอยู่ ถ้าเราเลเวลระดับที่สูง เราก็จะสามารถตกได้หลายจุดมากยิ่งขึ้น และพันธุ์ปลาที่เรามีโอกาสได้รับจะเป็นปลาระดับสูง ถ้าเราอยู่แค่เลเวลหนึ่งก็จะมีอยู่แค่สามจุด และพันธุ์ปลาที่มีจะมีปลาแถบขาว ปลาสี่หนวด ปลาคาร์ฟหญ้า ปลาครีบฟ้า รวมถึงยังมีโอกาสได้รับท่อนไม้สน ท่อนไม้เมเปิล แล้วก็ก้อนเหล็ก เดี๋ยวผมไปตรงนี้แล้วกันนะครับ เขาก็จะเดินพาเรามาให้อัตโนมัติ มาถึงจุดตกปลาตรงนี้เลย แล้วเราก็กดตกปลาได้เลยนะครับ แต่การตกปลาเราต้องมีเหยื่อก่อน เหยื่อเราก็จะสามารถหาซื้อได้ แล้วก็มีเบ็ดตกปลาด้วย ตามชนิดของระดับเบ็ดที่เรามีอยู่ เดี๋ยวผมจะตกให้ดูนะครับ กดโยนเบ็ดเข้าไป แล้วก็ดูว่าน้ำนิ่งไหม น้ำใสหรือเปล่า แล้วปลากินเหยื่อไหม แล้วก็กดแบบนี้นะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้รับแล้ว แต่เป็นก้อนเหล็กนะรอบนี้ โยนไปใหม่ นี่นะจุ๋ม แล้วก็รอ สัญญาณมาแล้วก็กดต่อนะครับ ดูซิว่ารอบนี้ผมจะตกได้อะไร ตกได้ก้อนเหล็กอีกแล้ว กดไปอีกทีนึงนะครับ มา ต้องมาแล้วล่ะปลา สักหนึ่งตัวใช่แล้วล่ะหรือว่าเราจะกด auto ตรงนี้เอาก็ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเขาก็จะตกให้เอาเองมีทั้งกดมือแล้วก็กด auto และนี่เลยขึ้นสัญญาณหายากสังเกตที่ด้านบน ชุบชุบโอ้โหปลากินเหยื่อ ตอดรุนแรงมาก มีโอกาสที่จะทำสายขาด แต่เบ็ดเราระดับสามเรียบร้อยครับปลาครีบฟ้า แล้วก็โยนไปใหม่แล้วก็มาถึงไฮไลท์หลักของเรานะครับนั่นก็คือการตกแต่งบ้านเราสามารถตกแต่งทั้งในคฤหาสน์ในตัวบ้านหรือว่าจะเป็นในส่วนของด้านนอกก็ได้เพียงแค่เรากดเข้ามาที่เมนูการตกแต่งแบบนี้นะครับแล้วเลือกเฟอร์นิเจอร์ที่เราจะทำการตกแต่งอย่างเช่นไปรษณีย์เราก็หมุนก่อนว่าเราเนี่ยจะให้อยู่ประมาณทรงไหนอยู่ด้านไหนนะครับอยู่ด้านหน้าด้านในอ่าเดี๋ยวผมจะตั้งตรงนี้นะครับแล้วก็กดติ๊กถูกเพียงเท่านี้เราก็สามารถตั้งได้แล้วเห็นไหมถ้าอยากจะได้ของชิ้นใหญ่มากขึ้นอ่าเอาเป็นที่นั่งผมจะตั้งอยู่ประมาณนี้นะครับหมุนก่อนจุ๊บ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 แล้วก็วางเข้าไปนะครับมีโคมไฟด้วยประมาณนี้แล้วกันนะครับอาจจะต้องปรับมุมนิดนึงนะ <laughs> นี่เลยตั้งได้นะครับทั้งแสงสีแสงไฟแล้วก็กดตกแต่งไปอีกอันนี้ต้องการต้นไม้ใช่ไหมต้นไม้เดี๋ยวเราเอาไปกระเถิบด้านนู้นแล้วกันนะครับไปครับคฤหาสน์ใหญ่พื้นที่ต้องการเยอะก็กดไปปึ๊บนี่เริ่มเป็นสวนแล้วขึ้นอยู่กับการจัดสวนจริงๆนะผมว่าในส่วนนี้นะครับที่สุ่มกาชาตั้งหน้าบ้านไปเลยไอ้ดูซิกาชาเฟอร์นิเจอร์กาชาเฟอร์นิเจอร์เนี่ยถ้าเรามีเหรียญกาชาเฟอร์นิเจอร์เราสามารถมาสุ่มเพื่อลุ้นเฟอร์นิเจอร์อื่นๆเพิ่มเติมได้นะครับและเขาก็จะมีเหรียญบ้านสวนมีแบบแปลนมีไม้พวกนี้เป็นเมนูที่สำคัญมากเรียกได้ว่าไม่ควรพลาดสักเท่าไหร่นะครับนอกจากนี้ก็ยังมีในส่วนของการตกแต่งรั้วเลือกเปลี่ยนรั้วได้นะครับอยากได้รั้วทรงไหนก็กดเปลี่ยนเข้าไปนะครับเขาก็จะเปลี่ยนให้ทั้งหมดเดี๋ยวคราวนี้เราไปดูในบ้านบ้างส่วนด้านในนะครับก็จะมีพวกเตียงมีพวกโซฟานะครับเราก็เลือกจัดรูดไปความยาวความสบายความสวยงามหรือว่าเราจะทำการเคลียร์ของเก่าออกก่อนแบบนี้นะครับแล้วก็ค่อยๆไปจัดเรียงเอาว่าเราต้องการอะไรบ้างมีเปลี่ยนพื้นพื้นไม้สีผนังนะครับแบบนี้อ่าสีพื้นเป็นแบบนี้แล้วกันแล้วไปดูหน่อยสิ shower ที่อาบน้ำอ่างอาบน้ำอย่างที่เห็นนะครับอ่างอาบน้ำเนี่ยเราสามารถลงแช่ได้ด้วยนะแบบนี้เลยครับฟอกสบู่ตัวละครเขาก็จะทำการฟอกให้มีราดน้ำนะครับแหมเล่นน้ำมีเป่าฟองน้ำเพิ่มความน่ารักมุ้งมิ้งเตียงก็สามารถนอนได้โซฟาก็สามารถนั่งได้หรือเราจะทำอาหารเราก็สามารถทำได้เช่นกันแต่บางอย่างค่าความทนทานต้องถึงก่อนนะครับนี่มันเครื่องจานหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหห้องน้ำก็อยู่ตรงนี้เดินสำรวจอีกทีซิเนี่ยแหละครับการมาเช่าคฤหาสน์อยู่ก็ต้องมาเช็ควัตถุดิบก่อนว่าเราจะตกแต่งตรงไหนเพิ่มเติมหรือว่าเราจะมาปรับโมเดลบิวเฟอร์นิเจอร์ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะนอนไม่ได้เดี๋ยวผมจะตั้งเตียงตรงนี้หน่อยแล้วกันนะครับตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ลองนอนหน่อยซิซ่อมเฟอร์นิเจอร์ไปก่อนปึ๊บหลับเลยน้อง <laughs> มีคุยด้วยนะ มีกิ้งอีกต่างหากเกินไปแล้ว นี่น่าจะเป็นหนึ่งเมนูสำคัญในระบบบ้านสวนของภายในเกม Draconia Saga สำหรับเกม Draconia Saga จะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้แล้ว ไปลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วมารอเล่นกันได้เลยนะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้ล่างคลิประบบน่ารักบ้านสวนอย่างนี้พลาดไม่ได้แล้วนะครับ part นี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนนะครับ บ๊ายบายไปแล้วครับ